ิเลสมันทนสติทนปัญญาเราไม่ได้หรอกนะอดทนไว้วันนี้ล้มลุกคลุกคลานไม่เป็นไรล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาลงไปคลุกฝุ่นลุกไม่ไหวคลานไปก็ยังดีอย่ายอมแพ้มานไม่เคยปล่อยใครง่ายๆนะมานไม่ปล่อยให้ใครพ้นอำนาจง่ายๆ แล้มานมีเครื่องมือสำคัญนะือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรที่มาหลอกล่อเราให้หลงแล้วนะกามาคุณอารมณ์นะมันเป็นเครื่องมือของมานไม่อย่าติดในความสุขโลกๆนะอะไรๆเรมื่อชั่วคราวมานมาหลอกเราด้วยรูปเสียงกลิ่นรสวัุภัไม่ได้ค่อยๆฝึกนะในสุ่ดเราก็จะเป็นอิสระ